สวัสดีทุกท่านนะ วันนี้ CHANAVEE มาอยู่ที่ท่าน้ำพระประแดง อยากหาอาหารฝรั่งกินน่ะนะตามผมมาสวัสดีคุณกรณ์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ของเราอยู่ภายใต้แบรนด์พิซซ่า Naya
ทอด Naya ครับใช่
พิซซ่าทอด
ใช่ครับ
หาเจอง่ายมากตู้ เอ ที เอ็ม อยู่นี่ ท่าลงเรือพระประแดง เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันที่ร่มๆดีกว่า
ได้ครับได้ครับ
ตามคุณกรณ์ไป
ครับผมเชิญเลยครับ
นี่ มีฮาลาลด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ มุสลิมทานได้สบายๆ
ใช่ครับ
นี่พิซซ่าทอด Naya ปะตามผมมา
ครับผม
ช่วงบ่ายๆนะมันจะอากาศจะร้อนหน่อย อาเชิญครับผม
ครับผม
ของเรามีฮาลาลถูกต้องไหม
เป็นโรงงานมุสลิมเลยครับ
อ๋อ
ผมเป็นมุสลิมครับ
อ๋อเหรอ
ครับผม
ถ้าผมไม่รู้มุสลิมวันนี้ผมมีหมวกอินโดมาใส่ด้วย
อ่า
ผมไม่รู้ไงอ๋อคือตอนนี้ชาวมุสลิมมากินได้สบายใจแล้ว
ครับผม มากันเยอะเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวผมผมสอบถามเบื้องต้นหน่อยครับคุณกรณ์คุณกรณ์พิซซ่าทอด
ที่มัสยิด ครับผม
Naya เราเนี่ยร้านของเราตั้งอยู่ตรงท่าลงเรือพระประแดงเนี่ยนะฮะเราเปิดปิดกี่โมงคุณกรณ์
ครับผม เปิดบ่ายสองครึ่งปิดสามทุ่มครึ่งครับ
ก็คือบ่ายสามมาตั้งร้านเสร็จ
เสร็จแล้วครับ
แล้วก็เราปิดตอนกี่โมงครับ
สามทุ่มครึ่งครับ
อ๋อเลขสามเลขสวย
ครับผม
สบายสบายเลย
ครับผม
นะครับ ของเราเนี่ยเพิ่งเป็นร้านน้องใหม่ป้ายแดงเพิ่งเปิดเลย
ได้เดือนหนึ่งครับ
แล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ตอบรับดีมากเลยครับ
โอเคนะ
ใช่ครับ
ผมสืบมาได้ข่าวว่าคุณกรณ์เปิดเป็นโรงงานผู้ผลิตด้วยนี่
ใช่ครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่าผมหรือใครท่านผู้ชมอ่ะสนใจจะรับวัตถุดิบไปต่อยอดเป็นแบรนด์ของเขาเองได้ไหม
ได้ครับ
ขอเบอร์มือถือคุณกรณ์ก่อนเลย
ศูนย์เก้าสองครับแปดหนึ่งหกห้าสี่สี่สี่ครับ
ขออีกทีช้าๆเลยคุณกรณ์
ศูนย์เก้าสองแปดหนึ่งหกห้าสี่สี่สี่ครับ
ถือว่าโอเคมาก
ครับผม
ก็ถือว่าใครอยากจะไปต่อยอดสร้างแบรนด์ของตัวเองถึงแม้จะไม่มีโรงงานวัตถุดิบผลิตอะไร มาเอาไปติดต่อหลังไมค์
ได้ครับ
อ่ะไหนๆมาถึงที่รัชนาวีคุณกรณ์ขอเมนูที่ขายดีของเด็ดที่สุดในร้านให้ CHANAVEE กินตรงนี้เลย หนึ่งเมนูที่
ตัว พิซซ่าทอดไส้ double cheese ครับ
พิซซ่าทอดไส้ double cheese
ไส้ double cheese มีชีสแล้วก็ซอสอย่างลงตัวเลยครับ
ขายราคายังไงขอราคา
ตัวใหญ่ยี่สิบบาทตัวเล็กสิบห้าบาทครับ
งั้นจัดมาให้ผมหนึ่งชุดเลย
ได้ครับ
กับพิซซ่าทอด Naya มีฮาลาลนะท่านผู้ชมนะ
ครับผมอ้อม
ฮะ มันเหมือนแป้งทอดของโดราเอมอนน่ะ
ใช่ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ชิ้นละ
ยี่สิบบาทครับ
อุ้ย basic อุ้ย กลิ่นทะลุกลิ่นทะลุแมสเลย ผมต้องบอกไว้ก่อนนะ
อ๋อ
เราได้รับการอนุญาตจากคุณกรณ์นะครับไม่ได้อยู่มาแหกปากเขาตบบทที่นะบอกไว้ก่อน อ๋อเราก็จะมีกระดาษห่อกันเปื้อนอะไรอย่างนี้ด้วยอ๋อโอเคได้ขออนุญาตถอดแมสนะครับใครใส่แมสแล้วกินได้ทำให้ผมดูด้วย
ใช่ครับ
ชวบ
จะมีเทคนิคนะครับเทคนิคเดี๋ยวผม
อ่ะขอเทคนิคในการกินจากคุณกรณ์ก่อนทำยังไงครับ
ขอเทคนิค ก็คือว่า พอทอดสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเนี่ยมันเริ่มจับได้แล้ว
อืม อ่ะอย่างนี้ถือว่าห้าถึงสิบนาทีแล้ว
เราก็ ใช่เราก็แบะตรงกลางนะครับแบะตรงกลางแล้วเราก็ดึงชีสยืดอย่างเงี้ยครับ
จริงเปล่า
ใช่ครับ
ต้องลองแบะตรงกลางนะครับแล้วก็
ต้องลองเลยครับ ครับผม
เฮ้ย
เป็นชีสล้วนๆเลยครับ
เนี่ย โอ้โห
ใช่ครับ นี่ครับ
นี่ไง ชีสยืดๆเลย อันนี้ไส้อะไรครับเนี่ย
double cheese ครับ
ขอกินเลยนะ
ได้ครับ
กับพิซซ่าทอด Naya ท่าน้ำพระประแดงกิน ผมตะกร้ามใช้มือนี่แหละ
แป้งจะบางกรอบครับ
อืมแป้งไม่หนา
ไม่หนาครับ
เฮ้ย รสชาติดีนะ
ครับผม
คือชีสมันเต็มๆอ่ะ
ใช่ครับชีสเต็มคำ
อ๋อ อืมก็เฮ้ยเออ ทำดู สุดยอด ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มารับประทานส่วนใหญ่เป็นเด็กวัยรุ่นหรือเป็นผู้ใหญ่
มีทั้งหมดเลยครับแต่เป็นเด็กมากกว่า
อ๋อ
เด็ก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็ผู้ใหญ่แล้วก็วัยรุ่นมากินหมดเลยครับ
อย่างนี้แบบเปิดเทอมนี่เตรียมตัวไว้เลย
เตรียมตัวเลยครับ
ตอนนี้พิซซ่าทอด Naya เราสั่งผ่านแอปอะไรได้บ้าง
มี ไลน์ แมน แล้วก็ GrabFood ครับ
อืมค้นหาเขาว่าพิซซ่าทอด Naya ได้เลย
ค้นหาว่ามินิพิซซ่าท่าน้ำพระประแดงครับ
มินิพิซซ่าท่าน้ำพระแดงในกรณีที่ขี้เกียจออกจากบ้านฝนตกแดดออกก็สั่งผ่านแอปแล้วก็รอไรเดอร์วิ่งไปส่งหน้าบ้านได้เลยขออนุญาตกินก่อนนะ มันโอเคมาก ก่อนหน้านี้คุณกรณ์ทำอะไรมาถึงก่อนก่อนที่มาตัดสินใจทำเป็นพิซซ่าทอด Naya เรา
คือจริงๆแล้วประวัติอะ เราอะอยู่หาดใหญ่
เป็นคนหาดใหญ่
เป็นคนหาดใหญ่แล้วผลิตพิซซ่าทอด แต่เผอิญว่ารายการวงในอะ
อืม
มาทำรายการให้ฟรี
อืม
แล้วทีนี้มันดังดังเป็นพลุแตกเลยทีนี้เราส่งกรุงเทพไม่ได้ส่งเชียงใหม่ไม่ได้
เพราะ
เราก็เพราะว่า
มันไกล
มันไกลมันจะเสียพอถึงกรุงเทพก็เสียแล้ว
หาดใหญ่อะนะ
ครับเพราะเมื่อก่อนนี่เมกเพสหรือว่าขนส่งแช่แข็งอะยังไม่เกิด
อืม
เท่าไหร่ แล้วพอเรามาอยู่ที่กรุงเทพกลายเป็นว่าเราสามารถกระจายสาขาได้ทั่วประเทศเลยครับ
เพราะเรามาอยู่กึ่งกลาง
กึ่งกลาง
ที
ขนส่ง
ทีนี้จะขึ้นเหนือล่องใต้อะไรสบายแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนเราอยู่ใต้ไง
ได้หมดเลยครับเราส่ง ใช่ครับ
อืม
ส่งมาก็มดขึ้นนะครับ
<laughs>
รถไฟ
สบาย
ครับผม
แล้วเมนูเด็ดๆที่แนะนำเลยเวลาท่านผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี ผมติดตามมามีเมนูแนะนำอะไรบ้าง
มี double cheese กับปูอัดไข่กุ้งครับ
อืม
ปูอัดไข่กุ้งนี้จะใช้ซอสของเท้าสั้นซึ่งเป็นซอสที่พวกเรา ออกแบบแล้วก็คิดค้นกับเชฟเชฟของคานอ
อ๋อคิดค้นขึ้นมา
คานอเขาช่วยครับ
อ๋อ ดีเลย สุดท้ายก็เลยตัดสินใจมาทำเป็นพิซซ่าทอด Naya ตอนนี้ขนส่งได้ทั่วเลย
ใช่ครับ ทั่วประเทศครับ
อืมแต่ อีกหนึ่งเคล็ดลับ ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้คุณกรณ์ คนบางทีก็ตกงานถูกไล่ออกบ้างเจอพิษเศรษฐกิจบ้างคุณกรณ์มีคำพูดดีๆหรือคำพูดที่ให้กำลังใจท่านผู้ชมที่กำลังรู้สึกย่ำแย่ในตอนนี้หน่อยไหม
ก็ มีแค่ให้อดทนรอครับ เพราะว่า มันไม่มีทางที่จะซบเซาไป
ตลอด
ตลอด เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองแต่ถ้าเรายังอดทนรอแล้วก็สู้กับมันเดี๋ยวเราก็ผ่านไปได้ครับ
หลักสำคัญคือขอให้สู้
สู้ครับ
เหนื่อยก็พักนะ
เหนื่อยก็พักครับ
พอพักเสร็จมันก็ มีแรงขึ้นมาก็ลุยต่อ
ครับผม
ถึงแม้จะก้าวไปข้างหน้าช้าๆเหมือนเด็กต่อให้คลานก็ตามมันก็ยังก้าวหน้า
ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเหนื่อยก็หยุด
ครับผม
แต่อย่าถอยหลังพอ
ครับผม
นี่คือคำพูดดีๆของคุณกรณ์ถึงแม้คุณกรณ์จะเป็นชาวหาดใหญ่แต่อยู่พระประแดงมากี่ปีแล้วนะครับ
หกปีแล้วครับ
ก็เหมือนคนพระประแดงแล้วในตัว
ครับผมใช่ครับ
นะครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของกินอร่อยๆแบบมินิมินิราคาจับต้องได้เปิดเทอมเดี๋ยวรู้
ใช่ครับ ครับผม
ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณกรณ์ที่อนุญาตให้เรามาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆ
ครับผม
นะครับให้กับท่านผู้ชมฟังในวันนี้นั่นเองนะครับคุณกรณ์
ครับผม
ต้มเลือดหมูเป็นไงมั่ง กินไม่ได้อิสลาม
อิสลามใช่ไหม
ข้าวมันไก่เป็นไงมั่ง
ข้าวมันไก่อร่อยมากครับเพราะว่าผมซื้อบ่อยจนได้รู้จักที่ตรงนี้ครับ
อ๋อ ร้านเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่เจ้าของร้านเขาจะออกมาช่วงประมาณดึกๆใช่ไหมคุณกรณ์ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่สองสามทุ่มครับ
อร่อยใช่ไหม
อร่อยครับ
เดี๋ยวคุณกรณ์ติดต่อให้ผมหน่อยนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวแถวนี้นั่นเองเพราะว่าการทำรายการของเราจิตอาสาไม่มีค่าใช้จ่ายอ่ะคุณกรณ์ถามนิดนึงเรามาทำรายการเนี่ยมีค่าใช้จ่ายไหม
ไม่มีครับ
และการโพสต์ขายของในกลุ่มภาพเก่าเมืองพระแดงมีค่าใช้จ่ายได้ป่ะครับ
ไม่มีครับ
นี่คือเรื่องราวจริงๆเรื่องอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของเมืองพระประแดงนั่นเองอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับมา ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะครับและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมกับคุณกรณ์จบอยู่ที่ร้านอะไรครับ
พิซซ่าทอด Naya ครับ
ท่าน้ำพระประแดงฝากไว้ด้วยนะครับมีเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอเรื่องราวอะไรอีกติดตามกันวันนี้ก่อนเลยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้กินแล้วมันรู้สึกนุ่มๆยี่สิบบาทก็จับต้องได้แล้วเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ โอเคอ่ะ
คือแฟรนไชส์ที่ซื้อไปขายต่อเขาจะขายกันยี่สิบเก้าแต่ถ้าเป็นพัทยาหรือพังงาเขาจ่ายฝรั่งเขาจะขายสามห้า
อ๋อแต่พระประแดงเราได้กิน
ยี่สิบบาท
รู้สึกโชคดีมากที่เป็นเด็กพระประแดง
<laughs> ครับผม